สวัสดีครับ ผมกิตครับผมจากช่อง IndyHana Channel นะครับผมนะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับเป็นก๊อกน้ำอัจฉริยะนะครับผมนะฮะก็อันนี้จะเป็นยี่ห้อ KUDOS นะครับผมนะฮะก็ กล่องนี้เล็กๆมากเลยนะครับผมนะฮะคือปัจจุบันเนี่ยนะครับก๊อกน้ำที่เป็นระบบเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยก็มีอยู่หลายยี่ห้อนะครับซึ่งตัวนี้ผมเห็นแล้วเนี่ยโอ้สวยเลยนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยผมทดลองใช้มาเป็นอาทิตย์แล้วครับผมเลยเดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าการใช้งานหรือคุณภาพของไอ้ตัวยี่ห้อตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับอันแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอแกะให้ดูก่อนนะครับว่าข้างในนะฮะของตัวกล่องเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับผม ไม่ใหญ่นะครับอ่าเปิดมาก็จะเจอคู่มือ นะครับผมนะฮะ นะครับก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะครับผมในคู่มือเนี่ยเขาก็มีวิธีการใช้งานนะครับผมวิธีการชาร์จแบตนะครับผมนะฮะรวมถึงแนะนำตัวก๊อกที่ตัวสวมใส่ด้วยนะครับเดี๋ยวอันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะครับอ่าตัวนี้ครับผม ชึบอ่าเดี๋ยวผมขอเอามาใกล้ๆนิดนึงอันนี้นะครับตัวก๊อกเนี่ยจะเป็นสีเงินสวยเลยนะครับเป็นทรงกระบอกยาวนะครับโอ้ผมเห็นแล้วอ่ารู้สึกรู้สึกประทับใจเลยอ่ะสวยนะฮะนะครับแล้วก็ไอ้ตรงเซ็นเซอร์มันจะเป็นเวลาโดนเนี่ยมันจะเป็นสี ฟ้าครับผมนะฮะ ตัวตัวการทำงานเนี่ยจะมีอยู่สองแบบนะครับ นะฮะแบบที่ก็คืออ่านี่ฮะจะเป็นก็คือแบบแรกเนี่ยนะครับก็คือเวลาเราใช้งานอย่างเช่นยื่นมือมาด้านใต้นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ก็จะทำงานนะฮะพอมือออกก็จะตัดนะครับส่วนที่สองเวลาเราต้องการใช้งานที่แบบเราให้เปิดน้ำตลอดเวลาเนี่ยเราแค่แตะมาด้านข้างนะครับผมนะฮะใช้แตะด้านข้างปุ๊บแล้วก็ปล่อยทีนี้น้ำเราเรามือมาด้านใต้เวลาล้างมือเนี่ยมันก็ยังทำงานอยู่นะครับจนกว่าเราจะเอามือแตะด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับส่วนระยะ ระยะเวลาระยะห่างนะครับในการใช้เซ็นเซอร์เนี่ยนะครับในคู่มือเนี่ยจะบอกว่าประมาณหนึ่งเซนติเมตรถึงหกเซนติเมตรนะครับผมด้านข้างนะฮะส่วนด้านใต้นะครับก็มีระยะห่างตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบเซนติเมตรนะครับในการทำงานนะครับอันนี้ก็จะมีฝาจุกมาด้วยนะฮะ นะครับอันนี้ก็เวลาใช้งานก็ต้องแกะไอ้ตัวจุกนี้ออกก่อนนะครับ นะฮะแล้วก็อันนี้ นะที่ให้มาก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับผมตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์นะฮะ แล้วก็จะมีตัวฟิลเตอร์มาให้นะครับผมนะฮะกันสิ่งสกปรกนะครับ นะอันนี้เป็นตัว ตัวไขนะครับผมไขออกนะฮะแล้วก็จะมีตัวลูกยางอ่ะหยิบไม่ออกแน่นแน่นเดี๋ยวฮะ เดี๋ยวต้องเคาะครับ ออกไหม อ่าเนี่ยมีลูกยางมาให้รู้สึกว่าจะสามตัวอ่ามีลูกยางสามตัวนะครับผมเอาไว้ต่อก๊อกนะฮะ นะครับประมาณนี้ นะฮะ อันนี้นะครับก็ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยจะมีต่อเนี่ยคือเนื่องจากตัวหัวก๊อกที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่สองขนาดนะครับหนึ่งก็คือขนาด M ก็คือขนาด diameter เนี่ยยี่สิบสองเอ่อยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับกับอีกขนาดหนึ่งก็คือยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับถ้าโดยที่ติดมากับตัวของตัว KUDOS เนี่ยจะเป็นยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับแต่ถ้า ตัวหัวก๊อกของเพื่อนๆเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่กว่าเป็นยี่สิบสี่นะครับเราก็ใช้ตัวนี้แปลงได้นะครับโดยขันเข้าไป นะครับตัวนี้ นะฮะ เนี่ยฮะก็แค่ขันเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ลูกยางแค่นั้นเองครับผมก็ไปใช้ได้แล้วนะครับตัวนี้ใช้งานง่ายๆครับอันนี้ก่อนใส่เราต้องใส่ฟิลเตอร์เข้าไปด้วยนะครับการพวก เศษสิ่งสกปรกนะครับอีกทีหนึ่งนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับตัวนี้ก็ใช้ตัว ประแจขันนะครับเนี่ยตรงหัวมันนะครับเนี่ยเสียบเข้าไปนะแล้วก็ขัน นะเข้ากับตัวก๊อกแค่นั้นเองครับเอาตัวหัวก๊อกเก่าออกแล้วก็เอาตัว KUDOS เนี่ยใส่เข้าไปก็ใช้งานได้แล้วง่ายๆนะครับผมนะอันนี้ก็ ส่วนของการชาร์จแบตนะครับ นะตัวนี้นะฮะจะมีช่อง ยู เอส บี นี่เขาเก็บไว้ข้างๆเลยด้านใต้นะครับไม่ใช่ด้านข้างนะผมว่าถ้าเก็บด้านข้างเนี่ยมันก็จะไม่สวยนะนะครับเวลาเป็นตัวเก็บอะนะฮะนี่เขาทำเนียนมากเลยนะครับผมว่าไว้ไว้ด้านใต้สวยแล้วนะครับเวลา เราแบตหมดก็มาชาร์จนะครับการใช้แบตครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าสมมติแบตหมดเลยเนี่ยนะครับเราชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับซึ่งชาร์จแค่ครั้งเดียวเนี่ยเราสามารถ ในในในคู่มือเนี่ยจะบอกเลยว่าใช้ประมาณหกเดือนนะครับผมอันนี้ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ความถี่ด้วยนะครับผมนะฮะซึ่งอันนี้ผมใช้แค่อาทิตย์เดียวเองนะครับก็ยังไม่หมดนะฮะแต่ก็ไม่รู้ว่า มันจะใช้ได้ถึงหกเดือนหรือเปล่านะครับวันนี้ก็ต้องไปลอง test กันอีกทีหนึ่งนะครับผมนะแต่ดูแล้วแบตแบตเตอรี่ค่อนข้างใหญ่ครับที่อยู่ข้างในนะเดี๋ยวผมดูก่อนแบตเตอรี่ใช้กี่มิลลิแอม อ่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่โอเคนี่นะฮะแบตเตอรี่จะเป็น สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับผม สี่ร้อย มิลลิแอมเลยนะครับผมนะฮะก็แบตเตอรี่ค่อนข้างอ่าค่อนข้างใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็ใช้ตัวไอหัวชาร์จไมโคร ยู เอส บี ทั่วไปนะครับตัวนี้ชาร์จนะฮะ นะครับ นะตัวหัวน้ำที่ออกมาก็มี ตะแกรงเล็กๆกั้นไว้นะครับดูแล้วก็สวยดีนะครับผมนะฮะ นะครับน้ำที่ออกมานี่นุ่มนวลมากเลยถ้าที่ผมลองไป test นะครับแล้วก็การของเซ็นเซอร์เนี่ยค่อนข้างที่จะตัดได้ได้ค่อนข้างนุ่มนวลนะครับแล้วก็ดีแล้วก็เสถียรด้วยนะครับผมนะฮะเพราะผมเคยใช้เนี่ยบางตัวเนี่ยนะครับผมตอนแรกก็ใช้ดีตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาตัดเสร็จ น้ำออกแล้วไม่หยุดซะงั้นก็มีนะครับอันนี้เป็นบางยี่ห้อนะครับผมเสร็จส่วนตัวนี้ตั้งแต่ที่ใช้มาที่นึงแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเสถียรมากเลยไม่มีแบบ อยู่ดีๆไม่ตัดเองอยู่ดีๆน้ำไหลเองนะครับอันนี้ไม่มีนะครับเดี๋ยวจะมาลองเปลี่ยนตัวก๊อกนะครับของที่บ้านผมจะใช้งานจริงเลยนะเพราะปกติเนี่ยก๊อกที่ตรงล้างจานของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะที่แม่บ้านใช้อยู่นะครับ มันก็จะเป็นตัวหัวก๊อกแบบนี้อันนี้เป็นหัวก๊อกขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับก็เวลาใช้ก็ต้องเปิดปิดอย่างนี้นะครับมันก็มีปัญหานะเวลาแบบมือเราอ่าเราจะต้องการที่จะแบบมือเราเลอะนะครับเราก็ต้องมาจับไอ้ตรงหัวก๊อกเพื่อเปิดปิดบางทีมันสกปรกอะครับมันผงซักฟอกอะไรพวกนี้มันก็จะมาโดนนะครับมันก็จะทำให้พื้นที่สกปรกนะครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนนะครับเอาหัวก๊อกเก่าเนี่ยออกนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาตัวหัวก๊อกน้ำอัจฉริยะเนี่ยมาลองใส่ดูครับผมนะขั้นตอนการเปลี่ยนเนี่ยก็ง่ายมากนะครับเราแค่ตัวนี้ขันขันของเดิมออกนะครับแต่ต้องปิดปิดก๊อกก่อนนะครับ นะฮะ ขันตัวก๊อกเดิมนี่ออกนะฮะนะครับก็จะมีตัวหัวก๊อกนะครับผมอันนี้ไม่มีลูกยางนะครับผมก็อันนี้เป็นหัวก๊อกขนาด ยี่สิบสองมิลลิเมตรนะครับส่วนตัวของเราเนี่ยก็จะเป็นตัว ยี่สิบสอง เหมือนกันนะฮะแต่เราต้องใส่ตัวลูกยางนะครับอันนี้ลูกยางที่มาพร้อมกับฟิลเตอร์เลยนะครับผมเราก็ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ขัน ตัวขันเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้มันจะอ่ามันจะฟรีข้างบนนะครับซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถปรับได้นะครับปรับว่าเราต้องการให้เซ็นเซอร์เนี่ย นะฮะอยู่ทางด้านนี้ไหมนะครับบางทีเราถนัดถนัดแต่ด้านซ้ายนะครับเราก็จะไว้เซ็นเซอร์ไว้ด้านซ้ายนะครับหรือ เราถนัดด้านขวานะครับเราก็เอาเซ็นเซอร์เนี่ยหันไปด้านขวาก็ได้นะครับโดยที่ตรงจุดยึดตรงล็อกเนี่ยมันสามารถที่จะหมุนได้นะครับผมนะฮะ เดี๋ยวผมลองถนัดผมถนัดทางด้านนี้นะครับนะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็จะหมุนเข้าไปนะครับ เสร็จแล้ว นะฮะเมื่อเราขันเกลียวเข้าไปนะฮะเราก็ใช้ตัวนะครับที่เขาตัวตัวช่วยล็อกนะฮะตัวประแจเนี่ยมาขันเข้าไปให้แน่นอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตให้เซ็นเซอร์เนี่ยอยู่ด้านนี้ไว้นะครับผมอยู่ด้านซ้ายนะครับเสร็จแล้วก็ตัวนี้ยึดให้แน่นนิดนึงนะครับผม อ่า อ่าครับผมเท่านี้ครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้งานนะครับผมนะฮะ ชึบ อันนี้ก็เรียกอันนี้ตัว ตัวนี้เราโยกเราโยกค้างไว้เลยนะครับผมเพราะตัวนี้เซ็นเซอร์เริ่มทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะยื่นมือด้านข้างออกไปนะครับนี่นะฮะ เห็นไหมฮะพอยื่นปุ๊บทำงานเลยนะครับระยะทำงานมันของของของมันเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งถึงสิบเซนติเมตรนะครับจากด้านล่างนะฮะนี่ฮะ อันนี้อันนี้ผมลองต่ำๆนะครับนี่พอเข้าใกล้ อ่านี่ก็เริ่มทำงานแล้วนะครับพอออกก็ดับเลยนะครับผมนะฮะ นะครับทีนี้เดี๋ยวจะลองด้านข้างนะครับด้านข้างเราแตะแค่ครั้งเดียวนะครับ พอด้านข้างแตะเนี่ยพอทำงานเนี่ยเราก็สามารถที่จะทำความสะอาดหรือเราล้างจานหรือล้างผลไม้หรือทำอาหารต่างๆได้นะครับโดยที่เซ็นเซอร์จะไม่ตัดนะฮะเพราะถ้าด้านข้างเนี่ยเราจะเป็นการสั่งให้ตัวน้ำเนี่ยไหลอยู่ตลอดเวลานะครับอีกอย่างหนึ่งนะประโยชน์ของตัวก๊อกน้ำเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับนอกจากรูปลักษณ์ที่มันเข้ากับชุด ชุดก๊อกน้ำของที่เรามีแล้วเลยเนี่ยเพราะมันเป็นสีเงินสวยนะครับเงาสวยเลยครับผมนะฮะอันที่สองก็คือประโยชน์ของมันเนี่ยอย่างเช่นเรามาล้างมือหรือเด็กๆนะครับอย่างลูกผมเนี่ยนะฮะตัวยังมันยังเตี้ยอยู่เลยอายุแค่เจ็ดขวบนะครับ ก็สามารถที่จะยื่นมือมาล้างได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมาเปิดตัวหัวก๊อกเพราะมาจับที่หัวก๊อกเนี่ยมันมันไกลไงเพราะเขาสามารถยื่นมาแล้วก็สามารถใช้ล้างตรงนี้ได้เลยผมว่ามันก็เป็นความสะดวกอีกอันนึงนะที่ผมก็เพิ่งค้นพบเหมือนกันนะครับผมนะทำให้ก๊อกน้ำเซ็นเซอร์ที่มีเซ็นเซอร์นี้มันสะดวกมากกับการใช้งานรวมถึงแม่บ้านด้วยนะครับเวลาจะมาถืออะไรมาล้างของก็สามารถที่จะล้างได้เลยนะครับผมซึ่งมันสะดวกดีสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก๊อกน้ำ KUDOS นะครับผมนะฮะเดี๋ยว ผมทิ้งลิงก์ของ KUDOS ไว้ใต้ใต้คลิปนะครับก็ไปขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับผมนะฮะโอเควันนี้ผมไปก่อนนะครับยังลืมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe คลิปของผมด้วยนะครับนะฮะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ